สวัสดีค่ะ วันนี้พาทุกคนมาแกะกล่องอีกแล้วค่ะทุกคน แต่วันนี้นะคะเรามาแกะกล่องคาเฟ่ค่ะ เช่นเคยค่ะทุกคน ช่วงล็อกดาวน์ก็สั่งทางออนไลน์นะคะ เป็นกาแฟเนสเปรสโซ่นะคะทุกคน ค่ะ เรามาแกะกล่องกันดูนะคะว่ามีรสชาติอะไรบ้างนะคะ ปกติแล้วจะมี3รสชาติอยู่ในกล่องค่ะ ก็มีอะไรบ้างเอ่ยคะ มีกาแฟที่ไม่มีคาเฟอีนนะคะ อันนี้ไม่มีคาเฟอีนนะ ชอบดื่มค่ะ อันนี้ดื่มอร่อยค่ะ ก็จะมีอยู่ 10 แคปซูลด้วยกันนะคะ ใน1กล่องนะ เสร็จแล้วก็มีโรมาค่ะ ทุกคนโรมานี่คุณสามีชอบดื่มค่ะ สั่งมาเยอะกว่าเพื่อนเลย เพราะคุณสามีเป็นคนดื่มกาแฟเก่งค่ะ แล้วก็มีรสชาติของวานิลานะคะทุกคน อันนี้ชอบดื่มเหมือนกันค่ะ ดื่มกาแฟดื่มวานิลาไปในตัวค่ะ ทั้งหมดก็จะมี 200 แคปซูลด้วยกันนะคะ เพราะกล่องหนึ่งจะมี 10 แคปซูลนะคะ สั่งมา 20 กล่องยาวๆนะคะ ก็ดื่มได้ประมาณ 2 เดือนกว่าๆแล้วค่ะ ดื่มกัน 2 คนนะ มาค่ะทุกคนเรามาดื่มกาแฟด้วยกันค่ะ วันนี้นะคะ ขอดื่มกาแฟนะคะ เป็นกาแฟที่ไม่มีคาเฟอีนนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วก็เลือกนะคะว่าจะดื่มกาแฟรสชาติไหนนะคะ เครื่องกาแฟก็จะทำการทำกาแฟออกมาค่ะ คุณสามีบอกว่าดื่มด้วยครับ ดื่มด้วยครับ ทำให้ด้วยครับนะคะ ก็เลยต้องทำ2ถ้วยนะ คุณสามีก็ชอบดื่มลาเต้เหมือนกันค่ะ ชอบดื่มกาแฟที่ใส่นมเยอะๆเหมือนกันค่ะ ใส่นมเยอะๆจะได้โตเร็วๆนะคะ <laughs> แต่คงจะไม่โตแล้วล่ะค่ะทุกคน แค่ง่วงได้ดีก็โอเคแล้วล่ะค่ะ มาแล้วค่ะ นมออกมาแล้วค่ะ กาแฟก่อนไปทำงานกันนะคะ เดี๋ยวจะไม่ตื่นค่ะ มีตัวช่วยค่ะ ทุกคนต้องมีตัวช่วยนะคะ ค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ กาแฟลาเต้เนสเพรสโซ่ของเรานะ มาค่ะ มาดื่มกาแฟด้วยกันนะคะ ค่ะ วันนี้ก็มาแกะกล่องกาแฟให้ทุกคนดูนะคะ แล้วมาดื่มกาแฟด้วยกันค่ะ เป็นกาแฟลาเต้ มีของแถมด้วยค่ะ มีงานะคะ ขนมงานะ มาค่ะ มาดื่มด้วยกันนะคะ กาแฟลาเต้ของเรานะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ทุกคนดูแลสุขภาพนะคะ รักกันให้มากๆค่ะ สวัสดีค่ะ